ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามในช่องJASMINE RICE SOUP นะครับ หรือติดตามทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้มีคำถามจากเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ เล่นเข้ามาถามผมเยอะมากๆนะครับว่า ขายโจ๊ก Delivery นะครับ ต่อเดือนเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เปิดแอป Delivery นะที่ผม เปิดขายในแอปของ Line Man นะครับ มาเปิดดูว่า เดือนนี้นะครับ เอ้ยยังไม่ถึงเดือนนะครับ วันนี้วันที่ 22 ตุลานะครับ มาดูว่ายอดขายผมจะเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ทำเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ เปิดร้านขายของ Delivery อยู่ที่บ้านนะครับ บางท่านอาจจะไม่ต้องขายโจ๊กเหมือนกันกับผม อาจจะเป็นอาหารตามสั่งหรือเมนูที่เราถนัด หรืออาหารที่เราทำได้นะครับ อาหารที่เราชอบทำ นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ที่บ้าน อาจจะเป็นผัดกะเพรา นะครับ อาจจะเป็นพวกแกงต่างๆ ตามที่เรามีความรู้ความสามารถในการทำนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่า ยอดขายเนี่ยวันเนี้ยวันที่ 22 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราเข้ามาที่แอป Line Man ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ คือวันนี้นะครับ ยอดขายในแอปนะ ของผมวันนี้อยู่แค่เห็นไหมครับ 200 กว่าบาทนะครับ คือบอกก่อนนะครับว่าในแอปเนี่ยมันก็เป็นบางวัน นะครับ บางวันก็ยอดขายดี บางวันก็ เงียบนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าร้านผมเนี่ยจะไม่ได้ เข้าร่วมโครงการต่างๆ หรือแคมเปญต่างๆของทาง Line Man ที่เขาจัดโปรโมชั่น จัดแคมเปญอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่เคยเข้าร่วมเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากเข้าร่วมนะครับ เพราะ ในมุมมองของผม ผมมองว่า คือเราทำในแอปเนี่ยเป็นการเสริมนะครับ คือเหมือนเราก็ ทำขายหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็เราก็แค่อยากเสริมในเรื่องของ ทางในแอป Delivery ในอีกช่องทางหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ทำแคมเปญต่างๆในแอป Line Man นะครับ ก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า จากวันที่ 1 เนี่ยถึงวันที่ 22 เนี่ยคือวันเนี้ย 22 ตุลานะครับ 2568 เนี่ย ผมจะมีรายได้เท่าไหร่ในแอป Delivery นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาในแอป ของ Line Man ก่อนนะครับ ก็คือแอป สั่งอาหารนะครับแอป Delivery นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะครับจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือเข้าจิ้มเข้าที่แอป วงในนะครับแอป เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของเรานะครับ หน้าต่างตรงเนี้ย นะครับผมก็จะพาเข้ามาดูยอดขายเลยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ทำแอป Delivery อยู่แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆของทางแอปนะครับ โอเคนะครับต่อจากนั้นเราก็มา ผมขอซูมออกนิดนึงนะครับจะได้เห็นเต็มๆนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ประวัตินะครับ เห็นไหมครับนี่คือประวัติ คือตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะเช็ค ยอดขายนะครับเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลย นี่นะครับขออนุญาตปิดชื่อลูกค้านะครับ เพราะว่าบางท่านเดี๋ยว จะเห็นชื่อของลูกค้าเขาเดี๋ยวอาจจะนี่ได้นะครับ เราก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้เลย จิ้มเข้าไปนะครับก็จะมาดูว่าเนี่ย ประวัติการสั่งซื้อนะครับตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นวันนี้นะครับเขาก็จะสรุปให้ว่าวันที่22ตุลาถึงวันที่22ตุลานะครับแต่ผมจะย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่1ตุลาเลยแล้วกันนะครับ เราก็จิ้มเข้าไป เลื่อนนะครับ นี่1ตุลาเจอแล้ว เราก็กดยืนยันครับ แล้วเราก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บนี่ครับ ยอดขายก็จะขึ้นมาเลย นะครับ เห็นไหมครับ ยอดขายของผมในแอป Delivery นะครับโดยที่ไม่ทำการโปรโมทไม่เข้าร่วมโครงการไม่เข้าร่วมแคมเปญอะไรเลยนะครับจะอยู่ที่ 21,350 บาท นะครับ อันนี้จะยังไม่ได้หัก ค่า GP นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ถึงสิ้นเดือนของเดือนตุลาด้วย นะครับเพราะฉะนั้น หลายๆท่านนะครับที่อยากจะเปิดร้าน Delivery หรืออยากจะเปิดร้านขายอาหารที่บ้านเนี่ย สามารถทำได้เลยนะครับ สามารถทำได้เลย นะครับ เนี่ยครับขณะที่ผมนั่งทำอยู่ก็มีพี่ที่ เป็นไรเดอร์นะครับเขาก็มารับอาหาร ครับขอบคุณครับพี่ นะครับ ยอดขายแอปใน Delivery เนี่ยก็คือเพื่อนๆที่ เปิดร้านอยู่ที่บ้านนะครับ หรือ ขายอาหารอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทำเหมือนผมได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ต้องตัดเลยนะครับ ผมไม่อยากจะตัดแล้วนะครับ ก็คือพูดเรียวๆไปเลย นะครับ หลักๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หักค่า GP ออกแล้วก็น่าจะประมาณในแอปก็จะประมาณ ผมคำนวณคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 15,000 16,000 นี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายได้ในแอปนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับหน้าร้านนะครับ ไม่เกี่ยวกับหน้าร้านนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าหักค่า GP ออกก็จะประมาณ 15,000 16,000 นี่แหละนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เปิดร้าน Delivery อยู่ก็สามารถที่จะคำนวณหรือบอกผมได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะ เล่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆที่ อยู่ที่บ้านแล้วก็อยากมี อาชีพเสริม อยากมีรายได้เพิ่มนะครับ ท่านสามารถที่จะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องขายโจ๊กเหมือนผม นะครับ อาจจะทำเป็นอาหารอย่างอื่นกับข้าวอย่างอื่นก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เพื่อนๆท่านไหน ที่มีฝีมือ ในการทำอาหารสามารถทำเหมือนผมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่เปิดร้านอาหารอยู่ที่บ้านนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำให้มีกำลังใจในการ หารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ และพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ